พี่น้องเชื่อจักว่าชีวิตคนเราบ่ บางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เรามองบ่เห็น สิ่งที่เราบ่เคยรับรู้ สิ่งที่เหนือธรรมชาติมันก็สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ ทั้งเรื่องดีแล้วก็บ่ดี มื้อนี้มีโอกาสนะคะได้มางานนะคะ แล้วก็มีอยู่ในวัดเพิ่นทำบุญปล่อยโคกระบือพี่น้อง หนูเกิดปีวัวด้วยนะคะ วันนี้หนูก็เลยจะมาไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ หยอดตู้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะเอาหญ้าไปให้น้องวัวกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ บ่ว่าเฮาสิผ่านเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เรื่องแย่ส่ำใดก็ยังมีพี่ๆแม่ๆ FC คอยซัพพอร์ต ก็ถือว่าโชคดีแฮงจ้า
พ่อแม่พา
ได้มาแบบว่าวัดป่านะคะ อยู่ใกล้ที่เรามีงานเลยนะคะ ก็เลยถือโอกาสไถ่ชีวิตวัวพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมนะคะว่าวันนี้เราจะได้ไปไหนบ้างนะคะ
หลังจากที่หนุ่งหนิงนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้องเกดก็ศรัทธาในองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ วันนี้เราก็จะมาไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเช่นเดิมนะคะ ทุกๆ ครั้งที่เวลาที่เราไปเรามีโอกาส เราก็จะไปทำบุญทุกที่ที่เรามีโอกาสได้ทำนะคะ ทำมากทำน้อยเราก็ขอพรนะคะ ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้มีความสุขมากๆ แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ปัดเป่าขจัดพ้นภัยไปด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
สวัสดีค่ะ เรามาตามเด็กท่านหนึ่งนะคะ ดูเขาจะหันมามองเราไหม <laughs> น้องอ้วน น้องอ้วนน้อย วันนี้จะพาช็อปเหรอ
ร้านนี้ก็น่ารักเลย เป็นตานั่ง
นั่งกินเบียร์ก็ได้
เออ มือก่อนได้ปะล่ะ เสื้อแอบน่ารักเยอะอยู่นะ
เมื่อคืนมันมีคนไม่เข้าใจด้วยนะว่า
ร้านที่สอง ขอบคุณค่ะ อันนี้ของหนูไหม ล่าสุดก็มาฮอดถูกใจร้านที่นางอยากกินแล้ว ล่าสุดก็คือจะมาแวะกินชาไข่มุกของโปรดนะคะ ไม่กินไม่ได้ นี่แหละเนาะหนูเนาะ สายแก้ว
กินอะไร
เอาชานมชูการ์ ใช่ค่ะ นี่นะคะ เป็นร้านแรกที่เราแวะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนได้ นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปกินบุฟเฟ่ต์นะคะ เราแบบเหนียวแน่น สมาชิกคนที่หนึ่งค่ะ น้องน้ำตาล สวัสดีค่ะ คนที่สองน้องเกด แบบใกล้ชิดมาก
เป็นแฝดกัน
พี่ทีม คุณบอสซัม
สวัสดีค่ะ
และผู้ขับคุณแน็กโกะนะคะ เออ เมืองพี่น้อง วันนี้นะคะ มีคนอยากกินส้มตำ แล้วกินได้ไหมส้มตำน่ะ
ได้
ได้ ล่าสุดอยากกินตำทะเล
ไม่ กินได้อยู่พี่ แต่ว่าหนูแค่ไม่ชอบ
ไม่ค่อยกินของทะเลใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าวันนี้เรา
อุดรอ่ะ หนูกินแบบหนักมาก
เราจะนำสูตรเด็ดนะคะ น้ำปลาร้าเจ๊ตู่ตอนนั้นที่แบบว่าช่วงโควิดอะ พี่เกดตำส้มตำขายนะ ตำแบบตำเหลาอะ
อร่อยไหมก็ไม่รู้พี่เกด
เออ เดี๋ยวเราจะมารอดูอีกครั้ง อร่อยไม่อร่อยเนาะ
เดี๋ยวตดใส่หนูเลย
เออ พี่น้องกำลังเดินทางนะคะ เราอาจจะแน่นไปนิดนึง
กี่คนเนี่ย หก
ห้าคน
คน
ไปห้าคน
คน
หกคน
นับยังไง เอาหก เออ ลืมนับตัวเอง
ปกตินั่นแหละ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ข้างหลังสี่ มันก็ปกติ แต่ว่าวันนี้มันไม่ปกติ เพราะว่ามันมีคนตัวใหญ่มาคนหนึ่ง
โอ๊ย ไม่มีใครตัวใหญ่ค่ะ
เขายังไม่ได้
คนพูดนั่นแหละตัวใหญ่ ให้หนูไปนั่งซ้อนพี่ไหมล่ะ
ค่ะ
นี่ เดี๋ยวเราเดินทางก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอยู่ร้านบุฟเฟ่ต์ จะไปตำส้มตำกันจ้า
พี่นางชอบใส่กางเกงขาสั้น
แน่ ตอนนี้เราก็ถึงร้านหมูกระทะบุญ
ทำไมเรามีแต่คนไม่พกกระเป๋า
จริง มีน้ำตาลคนเดียว สาวกระเป๋า มาแล้วพี่น้อง ล่าสุดพี่การะเกดนะคะ ไปตำบักหุ่งมาให้น้องพี่น้อง ตำทะเลนะคะ ก็คือปกตินางก็ไม่ค่อยชอบกินของทะเลนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือแบบว่าดูคลิป เห็นอันนะ เฟซน้องบอกก็คือแบบว่าเบิ่งเขากินตำบักหุ่งอยากกินนะพี่ หนูอยากลองชิมจั่งซี้นะ ก็เอื้อยก็เลยไปตำให้เพิ่นพี่น้อง วันนี้ก็มาเร็วนะคะ แต่ว่าลมค่อนข้างแรงมากๆนะคะ ก็เลยจะพากย์เสียงเอา เพราะว่ามันจะมีเพลงลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ เบิ่งตำบักหุ่งแบบเป็นตาแซ่บแฮง ทั้งปูทั้งอันกุ้งพี่น้องอยู่ข้างในนะคะ ก็คือแบบเลิศแฮงนะคะ อันนี้หัวละ 239 บาท ขอโฆษณานิดนึงนะคะ ร้านบุญโฮมนะคะ ก็ไปบ่อย เบิ่งแซ่บหลายคุณแนกโกะ
ขอจิกหน่อยนะ
อากาศมันกินทะเลเผาข้างทะเลเลยนะ
บรรยากาศมันได้
มีหอยด้วยนะคะ มีกุ้งด้วย
ลมทะเลอะ
ไม่ถ่ายให้ดู